เนี่ยเหรอ ความรักเพื่อนที่ทำให้เธอต้องดึงเราเข้าไปเกี่ยว เราได้ยินหมดละ ที่เธอคุยกับแนน
แนนเล่าให้เธอฟังเหรอ
เปล่า เราอยู่ในสายของแนนตลอด ตอนที่เธอคุยกันนะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเธอต้องโมโหขนาดนั้นนะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะเธอควรจะต้องดีใจไม่ใช่เหรอ ที่เรากับแนนคบกันนะ เพราะว่ามันเป็นไปตามแผนที่เธอวางเอาไว้อะ หรือว่าความรักที่เธอมีให้กับแนนเนี่ยนะ มันจะไม่ใช่ความรักแบบเพื่อน แต่มันเป็นแบบที่ผู้หญิงคนหนึ่งมีให้ผู้หญิงคนหนึ่ง